สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง MyBenFamily นะคะ วันนี้นะคะ เอยก็กลับมานะคะกับช่วง Flying Money นะคะ เอยก็ได้ทำการดองนะคะอีกแล้วค่ะ ก็รอบนี้นะคะ เอยจะมา unbox นะคะ ของจากcelineนั่นเองนะคะ ก็เพื่อนๆก็จะเห็นวางอยู่ตรงนี้แล้วนะคะ ก็ เอยยังไม่ได้แกะออกมาสักอันหนึ่งเลยนะคะ ตั้งแต่ซื้อมานะคะ บางอันเนี่ยอยู่มาหลายเดือนแล้วนะคะ เอยก็ยังไม่ได้แกะนะคะ ก็เดี๋ยววันนี้จะมา unbox ไปพร้อมๆกันกับเพื่อนๆเลยนะคะ ก็ ฝากเพื่อนๆนะคะ ช่วยกด subscribe กดไลค์กดแชร์คลิปนี้เพื่อเป็นกำลังใจให้เอยทำคลิปต่อๆไปด้วยนะคะ ก็เดี๋ยววันนี้นะคะ เราก็จะมาเริ่มกันจากที่กล่องน้องคนนี้ก่อนเลยนะคะ อันนี้นะคะเป็นกล่องที่เอยสั่งมาจาก ออนไลน์นะคะ ก็จะเป็นอะไรเดี๋ยวเรามาดูไปพร้อมๆกันเลยค่ะ
จริงๆเอยว่าการสั่งของออนไลน์เป็นอะไรที่สะดวกดีนะคะ ก็คือถ้าเจอของในออนไลน์ปุ๊บ เรารู้อยู่แล้วว่าเราอยากได้อันนี้เนาะ เราก็กดใส่ตะกร้าแล้วก็ชำระเงินได้เลยนะคะ แล้วก็ใช้เวลาไม่เกิน10วันนะคะ ของก็มาส่งถึงที่บ้านนะคะ สะดวกสบายมากเลยค่ะ กล่องออนไลน์ก็จะแกะแบบนี้นะคะ เป็นที่ดึงออกมานะคะ นี่ กล่องแรกเล็กๆนะคะ น่ารักน่ารักนี่ ชึบ เพื่อนๆเดาออกไหมคะว่าสิ่งนี้คืออะไร <laughs> ถ้าเดาไม่ออกนะคะ เดี๋ยวเอยจะ unbox เลยค่ะ นี่ค่ะ นี่ค่ะ น้องมาในถุงเพาชนะคะ กระดาษแบบนี้เลยนะคะ และ ในนี้ก็จะเป็นไอ้นี่นะคะ เป็นจะมีใบเสร็จมาด้วยนะคะ สั่งออนไลน์ก็จะมีใบเสร็จ มีการ์ด มีอะไรอย่างงี้นะคะ ถ้าเกิดเรา request มานะคะ นี่ อันนี้ก็จะเป็นอะไรเอ่ย พวก care book นะคะ อันนี้ care book นะคะ นี่นะคะ การ์ด เวลาสั่งของของออเดอร์ออนไลน์อ่ะ เอยจะชอบแบบ ขอแบบการ์ดเขาอะค่ะ อันนี้น่าจะเป็นตัว return ในกรณีที่เกิดสมมุติว่าเราแบบอยากจะคืนสินค้านะคะ น่าจะเป็นจดหมาย return นะคะ แล้วก็อันนี้เอยจะชอบแบบ อ่ะ อันนี้ไม่ได้ขอ อันนี้เป็นการ์ดขอบคุณนะคะ ที่แบบว่ามาช็อปออนไลน์กับทางเขานะคะ แล้วก็หวังว่าจะได้เจอกันอีกในครั้งหน้านะคะ โอเค อันนี้ก็เป็นการ์ดขอบคุณ ต่อมา เอยก็จะมาแกะของข้างในให้ดูกันเลยนะคะ เพื่อนๆน่าจะเดาออกแหละ และสิ่งนั้นก็คือ 1 2 3 นี่ค่ะ น้องก็คือกิฟติดผมนั่นเองนะคะ กิฟติดผมcelineนั่นเองนะคะ เป็นสีทองนะคะ นี่ เดี๋ยวเอยจะขึ้นราคาไว้ให้นะคะ ซึ่งปัจจุบันราคาน้องกับตอนราคาที่เอยซื้อตอนปัจจุบันราคาแพงขึ้นไปแล้วนะคะ เอยซื้อในราคาเก่านะคะ เดี๋ยวเอยจะขึ้นให้ทั้งราคาเก่าและราคาใหม่นะคะ เดี๋ยวเอยจะขึ้นรูป reference ไว้ให้ด้วยนะคะสำหรับ มีดาราหลายๆท่านเลยนะที่ซื้อกิ๊บอันนี้ไปติดเอยก็ไม่รู้เหมือนกันว่ามันจะเข้ากับเอยไหมอะแต่เอยก็ซื้อไปแล้ว น่ารักดีนะคะ คิดว่าหวังว่าเราติดแล้วมันจะไม่ทุเรศมากจนเกินไปนะคะ ก็ อันนี้ก็เป็นของceline ชิ้นแรกนะคะ ก็เดี๋ยวเรามาดูชิ้นต่อไปกันเลยค่ะ เริ่มจากอันนี้นะคะ ก็คือเอาตามลำดับเลยนะว่าเอยซื้ออันนี้มาเป็นอย่างที่สองนะคะ แล้วก็ยังไม่ได้แกะเหมือนกันนะคะ นี่นะคะ ก็คือเป็นกล่องของน้องนะคะ เพื่อนๆพอจะเดาได้ไหมว่ากล่องเท่านี้จะเป็นอะไร <laughs> นี่นะคะ อันนี้เอยซื้อได้มาจากช็อปไทยนะคะ ก็ ปึ๊บ มีกระดาษที่แปะถุงอยู่ตรงนี้ นี่นะคะ ในนี้จะมีป้ายนะคะ ว่า เป็นอะไรอะไรอย่างนี้นะคะ นี่ค่ะ อันนี้มันเป็น rare item มากๆเลยนะคะ เมื่อแบบ หลายๆเดือนก่อนนะ คือแบบว่าของหายาก แล้วก็ร้าน resale ก็มีการเอานำมาขายในราคาที่บวกขึ้นไปอ่ะ หลายพันบาทนะคะ บางร้านนี่บวกเป็นหมื่นนะคะ ก็แล้วแต่ร้านนะคะ แต่ว่าไอ้ว่าตอนนี้ของไม่ได้หายากขึ้น ไม่ได้ยากขนาดนั้นแล้วนะคะ ก็คือ ราคาก็ไม่ได้รุนแรงเท่าเมื่อก่อนนะคะ แต่ว่าตัวของน้องเนี่ยมีการปรับราคาขึ้นมาแล้วนะคะ จากตอนที่เอยซื้อนะคะ ก็เรามาดูกันค่ะ น้องก็คือ <laughs> นี่ค่ะ น้องก็คือกระเป๋ามินิทริอุ้มนะคะ ทริอม ทริอุ้ม ทริอม อ่านว่าอะไร ต้องขออภัยนะคะ ถ้าออกเสียงผิดนะคะ เอยชอบในความได้แบบโลโก้ทองของเขาไอตัวcelineอันเนี้ย โลโก้ปัจจุบันเขา เอยว่ามันสวยมากเลยอะ แล้วเขาก็จะมีความเงางามแบบ สวยที่สุดอะ สวยที่สุด เลยก็ชอบในความที่แบบว่ามันลงตัวกับ canvas อันใหม่อันเนี้ยที่เขาแบบออกแบบมานะคะ มันเข้ากันมากๆเลย แล้ว canvas เอยเลือกเพราะจริงๆอะเขามีหลายวัสดุนะคะ ตรงเนี้ย มีเป็นหนังวัวที่แบบหนังเรียบๆเลย ก็มีเป็นสีดำ แล้วก็มีทำออกมาในหลายๆหลากสีนะคะ สีชมพู สีม่วง สีเงินนะคะ เอยก็เห็นเนาะ คือมีหลายสีนะคะ แต่เอยรู้สึกว่าอันเนี้ยมันดูแลรักษาง่ายนะคะ แบบว่าขูดขีดไม่ค่อยเป็นรอยอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เหมาะกับเรานะคะ เอยก็เลยเลือกน้องมา นี่ น้ำตาลทอง เอยไม่ค่อยมีกระเป๋าสีน้ำตาลด้วยแหละ เอยก็เลยคิดว่า เราลองเอาอันนี้มาดูแล้วกันเนาะ นี่ค่ะ ใหม่เลย อันนี้คือของใหม่ เอยยังไม่ได้แกะลองใช้ใดๆทั้งสิ้น ด้านในนะคะ เขาก็จะมีการแพ็คสายมานะคะ นี่ อันนี้ก็คือสายของน้องนะคะ จะถูกแพ็คมาในถุงพลาสติกแบบนี้เลยนะคะ แล้วเดี๋ยวเราก็เอาสายอันนี้นะคะลอยเข้าไปในตรงนี้นะคะ ที่มีหูกระเป๋าตรงนี้นะคะลอยเข้าไปนะคะ หรือว่าไอ้ว่าจริงๆอ่ะถ้าเกิดใครมีโซ่สีทองอ่ะ ก็สามารถเอามา adapt ใช้ได้นะคะแบบไม่ใช้สายสีน้ำตาลอันนี้ก็ได้ถ้าใครมีโซ่ทอง นะคะไม่จำเป็นต้องเป็นของcelineก็ได้นะของยี่ห้ออะไรก็ได้นะคะก็เอามาเสียบเข้าตรงนี้ได้เนาะก็จะกลายเป็นกระเป๋าแบบมันอาจจะทำให้ลุคมันดูแบบมีความแบบ luxu มากขึ้นเนาะ ถ้าเป็นสายหนังก็จะแบบ ก็หรูแต่ว่าแบบไม่ได้แบบอะไรมากมายแต่ถ้าเกิดสมมติว่าเราใส่สายสีทองเนี้ยมันก็จะแบบไปปาร์ตี้ลาตรงลาตีได้อะไรอย่างเงี้ยเนาะใส่เป็นแบบ อันเล็กๆก็ได้อันนี้ก็สามารถทำสายให้สั้นได้นะคะทบสายเอาได้อยู่โอเค เดี๋ยวไว้เอยจะมาลองสะพายให้ดูอีกทีนะคะตอนนี้ก็จบชิ้นที่2แล้วนะคะเดี๋ยวเอยจะขึ้นราคานะคะตอนที่เอยซื้อมาได้จากช็อปไทยนะคะแล้วก็ราคาปัจจุบันให้ดูนะคะว่าตอนนี้เราราคาขึ้นไปแล้วนะคะเพื่อนๆถ้าใครอยากเก็บก็ คือถ้าเกิดใครอ่ะที่แบบว่าซื้อแล้วไม่เป็นการรบกวนตัวเองไม่ทำให้ตัวเองต้องเดือดร้อนก็คือซื้อได้ทุกอย่างนะเอยว่าคือแบบในทุกๆเรื่องอ่ะถ้าเกิดสมมุติว่าเราทำเราซื้อเหมือนกับอย่างเงี้ยช้อปปิ้งถ้าเราซื้อแล้วเราไม่ทำให้เดือดร้อนตัวเองไม่เดือดร้อนคนรอบข้างเราก็ซื้อได้นะคะไม่มีใครว่าเรานะคะ ก็ จบไปนะคะชิ้นที่2นะคะ ต่อมานะคะ อันนี้เป็นชิ้นสุดท้ายนะคะที่เอยจะมา unbox ในวันนี้นะคะก็อันนี้เอยก็ แจ้งทาง SA นะคะที่ดูแลเอยอะว่าอยากได้นะคือเอยเข้าไปลองมาก่อนแล้วเอยก็ ไม่มีไซส์ที่เอยใส่ได้นะคะก็เอยก็เลยแจ้งเขาไว้นะแล้วก็พอวันหนึ่งของมาถึง SA ก็ ไลน์มาบอกนะคะว่ามีของเข้ามาแล้วนะคะนู่นนี่นั่นก็เอยก็เข้าไปรับนะคะและสิ่งนั้นก็คือ นี่ค่ะ น้องก็คือหมวกcelineนั่นเองนะคะเป็นหมวก baseball cap นะคะ เอยไม่ได้กล่องมานะแต่เอยเคยได้ยินว่าบางคนที่สั่งออนไลน์จะได้กล่องนะคะแต่อันนี้เอยไม่ได้ request ขออะไรมาเพราะว่าก็ เนาะนี่ เอยว่าคือน้องดูเรียบง่ายอะเท่ๆดีแล้วก็มีความเรียบง่ายนะคะ นี่สีดำตรงนี้จะเป็นปักนะคะปักด้วยตัวหนังสือสีขาวนะคะ นี่จะเป็นนูนๆขึ้นมานิดนึง ด้านหลังนะคะจะเป็น buckle สีเงินนะคะเอยเพิ่งได้ความรู้มาว่า จริงๆตัว buckle เนี้ยมันจะมีอยู่2รุ่นนะคะก็คือเป็น buckle สีเงินกับ buckle สีทองซึ่งแต่ตัว buckle สีเงินน่ะเหมือนเขาทางเซลล์เขาแจ้งเลยว่ามันเป็นหมวกสำหรับคุณผู้ชายนะคะส่วน buckle สีทองเนี่ยจะเป็นหมวกสำหรับคุณผู้หญิงนะคะแต่ว่า ความต่างของเขาก็คือส่วนด้านหน้าของปีกตรงด้านนี้นะคะ Buckle สีเงินที่เป็นของผู้ชาย ปีกตรงเนี้ย จะกว้างกว่าตัว buckle สีทองที่เป็นรุ่นของผู้หญิงอะค่ะ ซึ่งเอยอะเป็นคนหน้าบานใช่ไหม เอยก็เลยคิดว่าเอยอะเหมาะกับตัวรุ่นของผู้ชายมากกว่านะคะ ซึ่งตัวเซลล์อะเขาก็เหมือนพูดประมาณว่าเออเนี่ยจริงๆคนก็นิยมใส่ของผู้ชายมากกว่านะอะไรอย่างเงี้ย ก็อันนี้เพื่อนๆก็ลองไปลองดูนะคะ แต่เอยคิดว่าความต่างอะมันไม่ได้มีนัยสำคัญอะไรมากในด้านของความกว้างตรงนี้นะคะสำหรับคนที่แบบหน้าเล็กอะไรอย่างเงี้ย คือหน้าเล็กก็ใส่ของผู้หญิงได้อยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แต่เอยหน้าบานเอยก็เลยชอบมากกว่าที่จะใส่อันที่มันปีกกว้างๆนะคะ แล้วก็เผื่อเอามาใช้กับแฟนได้ด้วยนะคะ แฟนก็หน้าบานเหมือนกัน ก็ เนี่ยค่ะ เพื่อนๆลองไปดูนะ เนี่ยของเอยเป็น buckle ตรงนี้สีเงินนะคะ แล้วไซส์ที่เอยซื้อมาก็คือไซส์ S นะคะ ไซส์ S เลย นี่ เดี๋ยวจะลองใส่ให้ดูนิดนึง เดี๋ยวให้ดูด้านในนิดนึงค่ะ นี่ ด้านในเขาก็จะมีแบบว่าเขียน Celine นะคะ ข้างใต้ตามจุดที่เป็นจุดเดินเส้นต่างๆนะคะ นี่ แล้วเขาก็จะมีป้าย นี่ แล้วก็จะมีป้ายเขียนตรงนี้เลยนะคะ ว่าไซส์ S นะคะ เอยใส่มันก็จะประมาณนี้อะ เป็นไงเพื่อนๆ พอได้ไหม พอได้ไหมคะเพื่อนๆว่า เอยว่ามันก็พอได้นะ ก็โอเคนะคะ เอยว่าก็เดี๋ยวเอยจะขึ้นราคาที่เอยได้มาจากช็อปไทยให้นะคะ ก็หมวกอันนี้นะคะ เหมือนจะ เอยไม่แน่ใจ buckle เงินมีขายในออนไลน์หรือเปล่า มันมีนะคะ บางสีที่มีขายในออนไลน์ แต่ว่าไม่ได้มีทุกสีที่ขายในออนไลน์ ส่วนใหญ่หมวกจะแบบมีขายเฉพาะในช็อปนะคะ ก็เพื่อนๆลองเข้าไปดูได้ เพราะว่าเอยว่าบางทีเหมือนเขามีการเปลี่ยนแปลง บางทีเหมือน item เนี้ยไม่เคยมีในออนไลน์ แต่บางทีก็มีได้นะคะ ก็เดี๋ยวเพื่อนๆลองถ้าชอบนะคะ ก็ลองแวะเวียนเข้าไปดูในออนไลน์ก็ได้นะคะ บางทีเราก็จะได้ของจากในออนไลน์นะคะ เพราะว่ามีของนะคะ ก็เดี๋ยวเอยจะไปทำคลิป ลองสะพายกระเป๋าให้ดูนะคะ ว่าเป็นยังไงเนาะ แต่ก็แล้วเดี๋ยวฝากเพื่อนๆ ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้เอยด้วยนะคะ แล้วเดี๋ยวยังไงเราไปพบกันคลิปหน้านะคะ คลิปนี้ไปกันแล้วค่ะ บ๊ายบาย
เอยสูง169นะคะ อันนี้ก็เป็นระดับที่เอยปรับไว้ เป็นระดับความยาวที่ยาวที่สุดนะคะ ที่ทำได้นะคะของน้องนะคะ นี่นะคะ เป็นระดับความยาวที่ยาวที่สุดเท่าที่ทำได้นะคะ ก็จะอยู่ตกประมาณเอวเลยนะคะ นี่นะคะ น้องก็น่ารักนะคะ แต่ว่าไซส์น้องมันพอๆกับ Chanel รุ่นที่เป็นโค้งๆเดี๋ยวเอยจะมา compare ให้ดูนะคะ แต่ Chanel ราคาจะสูงกว่านี้นะคะ ตัวรุ่นที่เป็นหนังราคาจะสูงกว่ารุ่นที่เป็น canvas นะคะ เดี๋ยวถ้าเกิดเอยมีโอกาสเดี๋ยวเอยจะใส่ราคาให้นะคะ ก็น่ารักดีนะคะ อันนี้ถ้าเกิดสะพายอย่างนี้ น้องก็จะมีความปุ๊กปิ๊กปุ๊กปิ๊กอย่างนี้นะคะ ใส่ข้อๆอย่างนี้ได้ไหม <laughs> เหมือนคล้องกล้องอะไรเงี้ยเหมือนสมัยก่อนแบบที่เขาฮิตๆแบบคล้องกล้องอันนี้แบบ <laughs> คล้องกระเป๋าแทน <laughs> นี่นะคะ เดี๋ยวเราจะลองปรับสายดูนะคะ ให้สั้นนะมันจะค่อนข้างเหลือนะคะ ซึ่งน้องก็จะแบบแกว่งไกวอ่ะคือน้องไม่ได้มีสายเอาไว้ล็อกตรงนี้นะคะ ในกรณีปรับสั้นสุดนะคะ เดี๋ยวเรามาลองสะพายกันนะคะ นี่ถ้าสั้นสุดอ่ะของเอยมันจะแบบว่าอยู่ใต้หน้าอกตรงนี้เลยนะคะ เพราะเอยสูง169นะคะ ระดับก็จะอยู่ตรงนี้เนาะ ซึ่งเอยคิดว่ามันแอบสั้นไปนิดนึงนะคะสำหรับเอยนะคะ ของเอยอาจจะต้องปรับอยู่ประมาณเบอร์2หรือเบอร์3นะคะ คิดว่านะ ยังไม่ได้ลองนะคะ แต่คิดว่าอันนี้อาจจะดูแบบสั้นไปนิดนึงนะคะ อาจจะด้วยสำหรับชุดที่ใส่ชุดนี้ด้วยนะคะ อันนี้ก็ในกรณีหิ้วแบบนี้ค่ะเอยคิดว่าใส่แบบ cross body น้องจะน่ารักกว่านะ cross body น้องจะน่ารักกว่านะคะ เนี่ยแล้วความที่แบบสายน้องยาวเนี่ยเนาะ เดี๋ยวขอลองปรับอีกรอบ อันนี้คือระดับที่3นะคะ ก่อนที่จะเป็นระดับสั้นสุดนะคะ จริงๆระดับ2กับ3เนี่ยเป็นระดับที่เหมาะกับเอยนะคะ แต่ว่าถ้าเป็นระดับ2ตรงนี้ก็ จะเหลือเยอะนิดนึงนะคะแล้วสายน้องก็จะแกว่งไปมาได้นะคะ ก็เอยน่าจะใช้อยู่ที่ระดับที่2หรือไม่ก็3นะคะ ก็ แต่ว่าอันตัวระดับสั้นสุดคิดว่าน่าจะสั้นเกินไปนะคะ ค่ะเอยก็ขอจบคลิป Unbox Celine ของเอยนะคะ วันนี้3รายการด้วยกันนะคะ แล้วไว้พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ
จุ๋ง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  จึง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  อย่าลืมกด Subscribe ให้ช่องเลยด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย